อ่ะสวัสดีค่ะ ขึ้นรถไฟเร็ว น้องข้าว สวัสดีค่ะ
โอ้
ขึ้นน้องตุนนะสวัสดีครับกัน ไปไหนกัน ขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟ
อ่ะวิวสวยไหม
ตอนแรกมันมีเครื่องบิน
เออ น้องข้าวเราไปไหนลูก น้องข้าวเราทำอะไรกันอยู่
ก็ขึ้นเครื่องบินเล่นค่ะ
เออเหรอนั่งไฟรถไฟสายสีแดง
พาหมามีไปไหนนะ
พามามิไปทำอะไร
หาหมอ
ฉีดยา
ฉีดยา
<laughs> ดีไหมลูก
หาว
ดีไหมลูก
ดีมาก เมื่อกี้หนูหาว
<laughs>
ตรงนี้ที่เล่นค่ะ ได้หนูไม่เข้า เมื่อกี้พี่เห็นบ่อน้ำ
อืม
ข้าวอะไรคะ เมื่อกี้พี่เห็นบ่อน้ำไกลมาก
ไหน เห็นรถไฟ
เมื่อกี้มันไปแล้ว
โอ้
หนูกลัวว่าไอ้ยาวๆนี่มันจะมาตีหน้าหนูอ่ะ
ตรงไหนอะลูก
มันยาวๆไหน
อะไรยาว
ยาวๆตรงนี้แบบ
ๆ สนุกไหมตูน สนุกไหมลูก <laughs> น้องข้าวสนุกไหมลูก
อะไรนะคะ
สนุกไหมคะ
สนุกอะ